สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกส ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกสซึ่งตรงกับวันที่ 10 มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความว่า พณท่านนายมาเซรูเรเบลูดูโซซาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโปรตุเกสกรุงลิสบอนในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐโปรตุเกสข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวโปรตุเกส ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศและประชาชนของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อกระชับความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือที่มีมายาวนานกว่าห้าศตวรรษให้สนิทแน่นแฟ้นอันนำมาซึ่งประโยชน์สุขร่วมกันของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูและพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาแก่นักเรียนในร้อยประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายก วันนี้เวลา สิบนาฬิกาเจ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปหอประชุมโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายก ทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูและพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาแก่นักเรียนในร้อยโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โอกาสนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปรัชกาลที่ห้า ทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้หัวหน้านักเรียนในร้อยนำนักเรียนในร้อยจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบห้า นายสวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครู เสร็จแล้วผู้แทนนักเรียนในร้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงทุ่มเทพระวิริยะอุตสาหะโดยเฉพาะงานบริหารจัดการและการสอนของกองวิชาประวัติศาสตร์รวมถึงงานวิชาการด้านต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนในร้อยให้มีประสิทธิภาพสูงสุด จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้แทนนักเรียนในร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาการและเหรียญรางวัลการศึกษาทางวิชาทหาร ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่ หนึ่งถึงสี่ มีผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ได้รับรางวัล สามร้อยหกสิบสาม นาย แบ่งเป็นรางวัลการศึกษาทางวิชาการประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทอง สิบหก นายรางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน เจ็ดสิบสอง นายรางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง แปดสิบเก้า นายและรางวัลการศึกษาทางวิชาทหารประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศได้รับเหรียญทองคำ สี่ นายรางวัลการศึกษาดีมากได้รับเหรียญเงิน เก้าสิบเอ็ด นายและรางวัลการศึกษาดีได้รับเหรียญทองแดง เก้าสิบเอ็ด นาย ปัจจุบันสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้า ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทรงสอน สอง วิชา คือชั้นปีที่ สี่ วิชาประวัติศาสตร์ไทยและชั้นปีที่ ห้า วิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัย แม้จะทรงเกษียณอายุราชการแล้วแต่ยังเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่โรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าในโอกาสสำคัญสำคัญ และยังทรงรับเป็นทูลกระหม่อมอาจารย์นำนักเรียนในร้อยไปทัศนศึกษาดูงานเปิดโลกกว้างให้เข้าใจวัฒนธรรมและสังคมอื่นๆเมื่อสำเร็จการศึกษาจะได้เป็นนายทหารที่ดีของประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่นักเรียนในร้อยเรื่องความสำคัญของครูและพิธีไหว้ครู
ครูชาวต่างประเทศเมื่อตอนที่เรียนหนังสือเขาก็เคยพูดให้ฟัง ว่าที่เรามีความรู้ดีและทำอะไรได้มากเหมือนจะมากกว่า คนในอดีต นั่นที่ที่จริงแล้วก็ต้องคิดว่าเราในปัจจุบัน มีความรู้เพราะเราได้ ศึกษา ต่อจาก โบราณอาจารย์ที่ เราสวดมนต์ถึงนั่นนะ แต่ของเขาก็ใช้ว่าเหมือนกับเราเหยียบบนบ่ายักษ์แล้วก็ก็ขึ้น ได้เห็นสิ่งต่างๆได้สูงกว่า ที่จริงของเราก็พูดว่าเราได้เรียนจากคนโบราณแล้วค่อยๆค้นคว้า สืบต่อมา ฝึกฝนจึงได้ความรู้ที่จะมาทำให้เป็นประโยชน์แล้วก็ นักเรียนรุ่นนี้ก็เหมือนกับรุ่นก่อนๆที่ ทุกคนได้ยินได้ฟังก็รับคำชมเชยว่าสวดมนต์ได้เป็น ระเบียบและพร้อมเพรียง คำเชิญให้ชวนให้ผู้ฟังเกิดความศรัทธา
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสามนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายภากมลรัตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการดำเนินโครงการคนไทยไร้ อีเวส ซึ่งเป็นการนำขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปรีไซเคิลระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาสำหรับนำไปใช้ในกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อม นายพลผิวงามนางสาวอำไพผิวงามและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ ห้าสามสี่หนึ่ง ตั้งอยู่ที่เมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐมเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวธมยันตีคงภูลศิลป์นายกสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวันนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันกอล์ฟการกุศลโบลิ่งการกุศลแรลลี่การกุศลและวิ่งการกุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายกันทราลดาวันณอยุธยาประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอลสิงห์โบรกเกอร์คัพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำคณะกรรมการจัดการแข่งขันเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขันโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ตอนนี้ก็กำลังเขาไล่ฉีดยาอยู่
รองศาสตราจารย์สุปรียาควรเดชคุปและครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการทำงานหลังเกษียณอายุราชการโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
แข็งแรง ยังดี
นายมนัสเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารบริษัทเจียไตจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆเพื่อพระราชทานแก่โครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลิตภัณฑ์สเปรย์ไอโซเทคสูตรปราศจากแอลกอฮอล์เพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย
ก็เป็นช่วงที่ พวกผมก็อยากจะมีส่วนร่วมในการที่จะช่วยเหลือ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานสิ่งของเยี่ยมเจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ วันนี้ที่ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลลูโบบายะอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่และประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสซึ่งทรงมีพระราชประสงค์ที่จะพระราชทานขวัญกำลังใจความห่วงใยไปกล่าวกับเจ้าหน้าที่ซึ่งทุกนายต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรียังได้ลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่จ่าสิบเอกหญิงวิลาวัณย์ภัทรศรีพรหมสิบเอกอนันต์มณีโชติและสิบตรีอุสมานสมแหเจ้าหน้าที่ทหารพรานสังกัดกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายลอบวางระเบิดแสวงเครื่องบริเวณเนินเขาบูเกะซามาเรียบ้านตะโลบูเกะตำบลริโกอำเภอสุไหงบาดีจังหวัดนราธิวาส เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งยังนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสุไหงโกลกอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส เสร็จแล้วได้เดินทางไปมอบสิ่งของพระราชทานแก่ผู้ปฏิบัติหน้าที่ที่ฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลจะแนะอำเภอจะแนะ จากนั้นองคมนตรีได้เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่เจ้าหน้าที่ที่สถานีตำรวจภูธรจากวะอำเภอรามันจังหวัดยะลาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจจากเหตุการณ์คนร้ายคว้าระเบิดชนิดไปป์บอมใส่จุดบริการประชาชนตะโลฮาลอพื้นที่สภ.จากวะเป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายและเสียชีวิตหนึ่งนายเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาพร้อมทั้งเชิญพระราชกระแสรับสั่งถึงความห่วงใยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่จากเหตุการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้น โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมประชุมติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระดาบสจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งปัจจุบันเปิดสอนหลักสูตรวิชาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ช่างซ่อมรถยนต์และเครื่องจักรกลทางการเกษตรช่างเชื่อมและช่างไฟฟ้า ใช้เวลาเรียนหลักสูตรละหนึ่งปีมีเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เข้ารับการฝึกอบรมเพื่อนำความรู้ไปประกอบอาชีพสร้างตนเองสร้างครอบครัวสังคมและอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติสุข เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับนางเข็มทองกิติประภานันท์และนางสาวชนัสนันท์กิติประภานันท์ณบ้านเลขที่ห้าถนนคลองยาเหนือตำบลบ้านพรุอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ซึ่งครอบครัวได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้จากเหตุกลุ่มคนร้ายยิงใส่รถยนต์ขนส่งสินค้าและราดน้ำมันเผาบนถนนสายปัตตานีนราธิวาสหมู่ห้าตำบลละหารอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม คน คือนายสุพรกิติประภานันท์อายุ ห้าสิบแปด ปีสามี นายสันติพัฒนากิติประภานันท์หลานชายและนางสาวจิราพรกิติประภานันท์ลูกสาว โอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวกับครอบครัวกิติประภานันท์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจอย่างความซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรมุนีศรีวิปัสสนาธุราธรมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีณวัดป่าจิตตภาวนาจังหวัดปทุมธานี วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิรมุนีศรีวิปัสสนาธุราธรมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีณวัดป่าจิตตภาวนาตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี พระราชวชิรมุนีศรีวิปัสสนาธุราธรมหาคณิสสรบวรสังฆารามคามวาสีมีนามเดิมประสบชัยทุวนุชเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด อุปสมบทเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่วัดหนองป่าพงจังหวัดอุบลราชธานีได้รับฉายาว่ากันตสีโล สมัยเป็นฆราวาสได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาบริหารธุรกิจจาก University of Manila ประเทศฟิลิปปินส์ จากนั้นไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทสาขาบริหารธุรกิจที่ Long Island University สหรัฐอเมริกา เมื่อกลับมาประเทศไทยมีโอกาสปฏิบัติธรรมและได้ฟังธรรมจากพระโพธิญาณเถรหลวงปู่ชาสุภัทโทเกิดความเลื่อมใสศรัทธาจึงเข้าอุปสมบทและศึกษาฝึกปฏิบัติเจริญจิตภาวนาอยู่กับหลวงปู่ชาจนมีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาปฏิบัติเนสัญชิกธุดงค์เจริญสมาธิวิปัสสนาจนเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ได้รับมอบหมายจากหลวงปู่ชาให้ดูแลและจำพรรษาอยู่ที่สำนักสงฆ์จิตตภาวนารามต่อมาได้สร้างเป็นวัดป่าจิตตภาวนาสาขาที่ สี่สิบสี่ ของวัดหนองป่าพงและได้อบรมธรรมะสั่งสอนแก่พุทธศาสนิกชนจวบจนทุกวันนี้ สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาประกอบอาหารส่งมอบแก่บุคลากรทางการแพทย์เพื่อเป็นกำลังใจในภาวะการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงห่วงใยประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดมีพระราชปณิธานแน่วแน่ที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนชาวไทยอันเป็นแนวทางที่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดานำมาเป็นหลักในการดำเนินงานส่งผลให้บุคลากรนักศึกษาและนักเรียนมีความเป็นผู้ให้มีจิตอาสา ในปีนี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีผ่านการร่วมสมทบทุนจากบุคลากรภายในสถาบันสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนภายนอกทั้งในนามบุคคลเครือข่ายสถานประกอบการและหน่วยงานในการจัดทำอาหารกล่องสำหรับมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆที่เป็นกำลังสำคัญในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในวันนี้บุคลากรและสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์นำอาหารกล่องซึ่งทำจากโรงครัวสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและน้ำดื่มมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลทหารผ่านศึกจำนวนสองร้อยกล่องและโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจำนวนสองร้อยกล่องเมนูหมูเส้นทอดน้ำปลาน้ำพริกตาแดงปลาย่างผักสด เพื่อสืบสานพระราชปณิธานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกสภาสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาในการทำความดี จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ